ก็ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่านที่ผ่านเข้ามาฟังในวันนี้นะครับ รายการธรรมละบทตอนที่4นะอันนี้เป็นภาคที่2นะครับเรามาถึงภาคที่2กันแล้วยังคงอยู่ในเรื่องของพระนางสามาวดีนั่นเองนะ แล้วก็เป็นภาคนะภาคกำเนิดพระเจ้าอุเทนนะครับ เรากำลังติดตามพระเจ้าอุเทนมาจนถึงตอนที่4แล้วนะอันนี้เป็นตอนที่4ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนั่นเองของภาคกำเนิดพระเจ้าอุเทนนะครับ เมื่อเรื่องความเดิมตอนที่แล้วเนาะ ต้องเรียกว่าเด็กชายอุเทนนะเด็กชายอุเทนเด็กหนุ่มอุเทนแล้วกันน่าจะโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ได้เจอกับฤาษี นะครับอารักกปะดาบส ซึ่งคุณแม่เนี่ย นะคุณแม่ก็คือพระราชเทวีเนี่ยเสียใจมากร้องไห้เสียใจเพราะว่าได้ยินข่าวการสวรรคตของพระราชานะครับพระราชาที่เป็นพระสวามีนะ ของพระเจ้าปรันตปะนั่นเองได้สวรรคตลงไปแล้วนะครับเสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง ก็เลยโศกเศร้าเสียใจแต่ไม่ใช่เศร้าเพราะว่าพระสวามีสวรรคตนะครับ เศร้าเพราะว่าลูกชายตนเองเนี่ย ลูกชายก็คือเด็กหนุ่มอุเทนของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นครองราชย์ต่อนะครับเพราะว่ามาตกระกำลำบากถูกนกหัสดีลิงจับมานะฮะแล้วก็มาคลอดอยู่ในป่านะครับ ถูกเลี้ยงดูโดยอารักกปะดาบสนั่นเอง ส่วนวันนี้ก็เลยมาต่อกันในชื่อตอนที่มีชื่อว่าพิณร่ายมนต์ช้าง จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเด็กหนุ่มอุเทนของเราเนี่ยจะ ขึ้นครองราชย์ได้หรือไม่นะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะได้ไปฟังธรรมกัน ก็หลวงพี่จะขอทำความเคารพ หนังสือที่นำมาอ่านก่อนนะซึ่งก็เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าพระธรรมปทัฏฐกถาแปลภาคที่2นั่นเองนะครับ ในระหว่างนี้อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รวมใจนิ่งๆจะได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรองรับธรรมะกันต่อไปนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่ ท่านดาบสเนาะก็ปลอบใจพระราชเทวีนะครับบอกว่า ฉันเนี่ยจักทำอาการให้เขาได้ราชสมบัติสมดังความปรารถนา ก็คือท่านดาบสของเราและกปะท่านจะทำยังไงนะก็มาติดตามเลย ครั้งนั้นพระดาบสได้ให้พิณและมนต์อันยังช้างให้ใคร่ แก่บุตรของพระนางแล้ว ยังช้างให้ใคร่ก็คือยังช้างให้รักให้ชอบนั่นเองนะครับ ในการนั้นเองช้างหลายแสนตัว หลายแสนเชือกนะ มาพักกันอยู่ที่โคนต้นไทรย้อย ลำดับนั้นพระดาบสจึงตรัสกับพระกุมารนั้นว่า เมื่อช้างทั้งหลายยังไม่มาถึงนั่นแล เจ้าจงขึ้นไปบนต้นไม้ เมื่อช้างทั้งหลายมาถึงแล้ว จงร่ายมนต์บทนี้ แล้วดีดพิณสายนี้ ช้างทั้งหมด จะไม่อาจแม้จะหันกลับมาแลดูแล้ววิ่งหนีไปเลย ทีนั้นเองเจ้าพึงลงมา พระกุมารนั้นทรงทำตามนั้นแล้ว กลับมาทูลบอกความเป็นไปแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นนั่นเองเนาะ ครั้นถึงวันที่สองพระดาบส จึงตรัสกับพระกุมารนั้นว่า ในวันนี้เจ้าจงร่ายมนต์บทนี้ ดีดสายพิณสายนี้ ช้างเนี่ยจักกลับ โดยเหลียวดูเบื้องหลังแล้วก็พางหนีไป แม้ในการนั้นเองพระกุมารก็ทรงทำตามนั้นแล้ว แล้วก็กลับมาทูลบอกความเป็นไปนั้นอีกครั้งหนึ่ง ผ่านไปสองสายแล้วนะ ครั้งนั้นเอง พระดาบส ตรัสเรียกพระมารดาของกุมารนั้นมาบอกแล้วว่า นางผู้เจริญ หล่อนจงให้ข่าวสารแก่บุตรของหล่อน เขาไปจากที่นี่เทียว จักเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระราชเทวีตรัสเรียกพระโอรสมาแล้ว ตรัสว่า พ่อ เจ้าเป็นลูกของพระเจ้าปรันตปะในกรุงโกสัมพี นกหัสดีลิงเนี่ยนำเรามาทั้งที่มีครรภ์ ดังนี้แล้วตรัสบอกชื่อของเสนาบดีเป็นต้น แล้วตรัสว่า เมื่อเขาพากันไม่เชื่อ เจ้าพึงเอาผ้ากำพลอันเป็นพระภูษาห่ม และพระธรรมรงค์อันเป็นเครื่องประดับของบิดานี้แสดง ดังนี้แล้วจึงส่งไป พระกุมารจึงทูลถามพระดาบสว่า บัดนี้หม่อมฉันจะทำอย่างไร ดาบสเลยกล่าวว่า เจ้าจงนั่งกิ่งข้างล่างแห่งต้นไม้ ร่ายมนต์บทนี้ ดีดสายพิณสายนี้ ช้างในฝูงน้อมหลังเข้ามาหาเจ้า เจ้าจงนั่งบนหลังของมันเทียว แล้วไปยึดเอาราชสมบัติมา โอ้ก็คือพิณสายสุดท้ายเนี่ยทำให้ช้างจ่าฝูงต้องน้อมหลังลงมานะ ก็เลยทำให้ เด็กหนุ่ม อุเทนของเราเนี่ยจะขึ้นไปบนหลังช้างได้นั่นเอง พระกุมารนั้นถวายบังคมพระราชบิดาพระราชมารดาแล้ว พระราชบิดาในที่นี้ก็หมายถึงดาบสเนาะ ทรงทำตามนั้นแล้ว นั่งอยู่บนหลังของช้างตัวที่มาแล้ว กระซิบบอกช้างว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าปรันตปะในกรุงโกสัมพี ขอท่านจงยึดเอาราชสมบัติอันเป็นของบิดาให้แก่ข้าพเจ้าเถิดนาย ช้างในฝูงฟังคำนั้นแล้วจึงร้องเป็นเสียงช้างว่า ช้างจงมาประชุมกันหลายๆพัน ช้างหลายพันเชือกก็มาประชุมกันแล้ว ร้องอีกว่า ช้างแก่ๆเนี่ยจงถอยไป พวกช้างแก่ก็พากันถอยไปแล้ว แล้วก็ร้องอีกว่า ช้างตัวเล็กๆก็จงกลับไป แม้ช้างเหล่านั้นก็พากันกลับไปแล้ว พระกุมารนั้นอันช้างนักรบตั้งหลายพันพากันแวดล้อมแล้ว ไปถึงบ้านปลายแดนก็คือเหมือนบ้านชนบทนะของกรุงโกสัมพีนั่นเอง ก็ประกาศว่า เราเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ที่ปรารถนาสมบัติจงมากับเรา ตั้งแต่นั้นไปก็ทรงทำการรวบรวมผู้คนไปล้อมพระนครไว้แล้ว ทรงคำขาด เป็นพระสารไปว่า จะให้เรารบ หรือจะให้ราชสมบัติแก่เรา ชาวเมืองทั้งหลายก็กล่าวว่า เราเนี่ยจักไม่ให้ทั้งสองอย่าง แท้จริงพระราชเทวีของพวกเราเนี่ยมีพระครรภ์แก่ ถูกนกหัสดีลิงพาไปแล้ว เราทั้งหลายไม่ทราบว่าพระนางยังมีพระชนอยู่หรือว่าหาพระชนไม่แล้ว ตลอดการที่เราไม่ทราบเรื่องราวของพระนาง เราจักไม่ให้ทั้งการรบและราชสมบัติแก่ท่าน ก็ได้ยินว่าความเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย โดยการสืบเชื้อสายได้มีแล้วในการนั้นเอง ก็คือในเวลานั้นเนี่ย การที่จะขึ้นครองราชย์ต่อต้องเป็นเชื้อสายของพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้นเป็นเชื้อสายของพระราชาเท่านั้นถึงจะขึ้นครองราชย์ต่อได้ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่เอาไม่นับเลย ลำดับนั้นเองพระกุมารจึงตรัสว่า ฉันเนี่ยเป็นบุตรของพระนางนั้น แล้วอ้างชื่อเสนาบดีเป็นต้น เมื่อพวกเหล่านั้นไม่เชื่อถือแม้อย่างนั้น จึงได้แสดงผ้ากำพลแดงและพระธรรมรงค์ พวกชาวเมืองจำผ้ากำพลแดงและพระธรรมรงค์นั้นได้ ก็หมดความกินแหนงใจ ก็คือหมดความไม่เชื่อนะ หมดความแบบสงสัยนั่นเอง จึงได้เปิดประตูและอภิเษกกุมารนั้นไว้ในราชสมบัติแล้ว นี้ก็เป็นเรื่องเกิดแห่งพระเจ้าอุเทน ก็จบภาคแรกกันแล้วนะครับภาคกำเนิดพระเจ้าอุเทนนั่นเองก็สนุกกันมากเลยนะเรียกว่ากว่าจะขึ้นครองราชย์ได้โหต้องรวบรวมช้างไม่พอแล้วก็รวบรวมคนด้วยในการบุกไปยังกรุงโกสัมพีนะครับแล้วก็จะถือเอาราชสมบัติเป็นของตนเองซึ่งก็ปกติก็เป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่พลาดนิดเดียวนะเกิดอุบัติเหตุนั่นเองเนาะ ของใดๆที่เป็นของเรานะยังไงก็เป็นของเรานะครับมีการยืนยันพูดความจริงไปใครๆก็เชื่อนั่นเองเนาะ ส่วนบาลีวรรณคำวันนี้นะครับขอนำเสนอคำนี้เลยนะ เครื่องมือหลักในการทำให้พระเจ้าอุเทนได้ขึ้นครองราชย์นะเด็กหนุ่มอุเทนของเราเนี่ยได้กลับไปเอาราชสมบัติคืนมาได้นะครับนั่นก็คือคำว่า วีนัง แปลว่าพิณนั่นเองนะครับพิณที่ใช้ร่ายมนต์นั่นเองวันนี้ได้ร่ายมนต์ให้ช้างมาช่วยเหลือเยอะมากเลยร่ายไป3สายเลยนะครับมีสายที่1ใช่ไหมที่ให้ช้างหนีไปโดยไม่หันหลังกลับมา สายที่2เนี่ยช้างหนีไปแบบเหลียวหลังกลับมาดูด้วยแล้วก็ได้วิ่งหนีไปด้วยนะส่วนสายที่3ทำให้ช้างจ่าฝูงเนี่ย ก้มลงมาน้อมตัวลงมาให้ขึ้นขี่ได้เลยนะครับนี่มาจากคำนี้เอง วีนังแปลว่าพิณนะครับคำคล้ายๆกันอีกแล้วคำไทยนี่มาจากภาษาบาลีเยอะมากเลยนะครับโอ้ ส่วน ธรรมะที่เอามาเล่าให้ฟังไปทีละบท รับรองว่าสามารถจดไปใช้ได้ไม่มีวันหมดแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข มีความสุขแช่มชื่นเบิกบานตลอดวันตลอดคืนและตลอดไปกันทุกคนเลยนะ วันนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้า